เย้นะครับกลับมาแล้วนะครับต้องบอกว่า
เย้
ต้องบอกว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ
ไปแล้วพี่เคนนะฮะกลับเข้ามาสู่ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับช่วงเอส
ครับ
เอ็ม เอส Request นั่นเอ้
เย นะครับโอ้อ๋ออ๋ออ๋อโอเควันนี้คือ
ง
เดี๋ยวหลายคนจะงงว่าไปไหน
เป็นมุกใช่ไหมพี่
ครับ
คือผมไปเอาตัวนี้มาครับ
ครับ ครับผมจริงเห
ครับผม
กราฟิก
รอฮะ
ใช่ครับ เพื่อจะบอกว่า
ใช่
อ่า
ช่วง เอส เอ็มเอส Request แล้ว
ครับผม
ใช่ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยเมื่อ
นะครับ
พี่ครับ
วานทีมงานเมาเอาไปล่อนเล่นในลานจอดรถนะฮะ
อ่าใช่ใช่ครับต้องไปวิ่งตามมา
ต้องให้พี่เคนไปตามหากว่าจะได้กลับมานะครับ
พี่ พี่นั่งครับ
มือเปียกไปหมดเลยครับ
พี่นั่ง
ยังไม่ทันเช็ดมือเลย
ใช่
โทษนะครับ
นะฮะเอามา เอส เอ็ม เอส Request กันครับมาวันนี้ดูซิว่าคุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความม
หักอีกแล้ว
ครับผม
าทักทายพูดคุยแล้วก็อยากจะชมมิวสิกวิดีโอเพลงอะไรกันบ้างทางเอส
เย่ yes
เอ็ม เอส ของเราฮะสี่สอง
ครับ
ครับผม
สี่ สองหกหกหก นั่นเองครับขอตัวเอสเอ็ม
ไหนดูซิไหน
เอส มาเลยนะฮะ
เอามาเลยฮะเอามาเลยฮะ
ดูซิไหนดูซิ
ครับผม
หยิบมาสักอันครับ สักอันหนึ่งอ่าอันนั้นแหละฮะอันนั้นแหละฮะ
ครับมามาแล้ว นะฮะอันแรกครับ
อ่า
เขาบอกว่า
นี่ครับ
ครับ นะฮะ
ไงฮะ
บอกว่าอยาก
พี่เคนคะ อย่าวิ่งแบบนี้สิ มันไม่ดี
ใช่เดี๋ยวสะดุดแล้วเดี๋ยวพื้นจะเป็นรอยนะ
มัน
ว้า
พี่
ย
ไม่ใช่
ส่งมันเร็วจังวะ
สงสารพื้น
ครับผม
ไม่ใช่
เมื่อกี้นี่เขาส่งมาเมื่อกี้พี่เคนหายไปปัสสาวะใช่ไหมคะ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อเรียกว่าเขาติดตามรายการเราตลอดนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยส่งมาต่อเนื่องเลยแล้วพี่เคนปัสสาวะแล้วเออ
อ๋อค่ะ เฮ้ยพอแล้ว
ล้างมือหรือยัง
เก็บเรียบร้อยหรือยัง
พอแล้ว เอาจริงๆ
ที่เขาเขียนว่า
ไม่ได้เขียน
ที่มือเปียกนี่เปียกจากอะไรคะ
อ๋อเออ เนี่ยมาเติมทันทีเขย่าเขย่าแห้งหรือเปล่า
พอแล้ว เฮ้ย เอ้ยผมว่าวันนี้เราได้ใช้ sound effect เยอะไปแล้วล่ะ
ครับผม
เราเราเอาตรง
เอา
เอา
เนื้อเลยดีกว่าเนื้อเนื้อ
จริงจังตรงนี้ดีกว่า
เอาดีๆเอาดี
เมื่อกี้น้ำเยอะละ
ครับผมจริงเหรอพี่
ใช่ครับมันแฉะไปหมดเลยไง
อ๋ออยากให้จัดคอนเสิร์ตรวมเดอะสตาร์อีกรอบจากคุณ
อันนี้ โอ้
อ่า
โฟน
ครับผม
ครับ
ครับ
ยังไงฮะ
ตรงนี้รุจว่าไงครับ
เดี๋ยวรุจไปบอก
ผมก็ไม่ทราบกันครับ
อยากไปรวมกับเขา
บอกทาง Exact บอกทางพี่พี่ Exact
ก็ก็ต้องอยู่ที่ว่าอ่ามันเขาเรียกว่ากระแสตอบรับจาก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อืม
แฟนคลับเยอะขนาดไหน
แล้วก็มี
อืม
ถ้าหาก
จังหวะคิวของ
ใช
โอ
ศิลปินอะไรอ่ย่างนี้อี้
ใช่
การจะ
กโอ้
คือมันหา
รวม
เยอะนะ
ยาก
มัน
เพราะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย
ถูกต้อง
เดอะสตาร์แต่ละคนนี่คิวแน่นนะ
ๆครับ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ลองรอดูแล้วกันนะครับ
ก็รอไปแล้วกัน ครับ
ครับใช่นะฮะอยากให้อันต่อมาอยากให้พี่รุจมา school tour โรงเรียนหนูค่ะจากดาว
ไอ้ยา
โอ
โอ้ไม่ใส่ชื่อโรงเรียนมาเนาะ
้
โรงเรียนอะไรอ่ะ
เออน่าเสียดาย
ไม่ไม่มีซิลเซลอะไรอย่างเงี้ยมั้างเหรอ
ซิลมีครับแหมพี่ใจเย็นๆสิครับ
ซิล
ไม่มี
ซิลน่าจะขอบตรงขอบ
แหม เขาบอก
มีเขียน
อ่ะงั้นอ่านตรงนี้ดีกว่าครับ
อันนี้อันนี้คร่าวๆตรงนี้
ครับ
ฮะฮะ
คร่าวๆตรงนี้
ครับซิลว่าไงฮะ
ก็
มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีโอ้โห
เดี๋ยวก็เข้ามา
อ่าสักวันหนึ่งสักวันหนึ่ง
แต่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 ว่าเขาบอกว่าติดตามพี่โตโต้อยู่นะคะ
ครับ
จัดรายการได้
มันมากจากแอมนะฮะขอบคุณมากตรงนี้ด้วยครับผม
อ๋อ ถึงก็ไม่กล้าอ่านนะครับเขินเอ่ยนะฮะนะฮะ
ใช่
คือคือผมไม่ค่อย
ก็น้องแอมน้องแอมถ้าชมอยู่เดี๋ยวส่งเลขที่บัญชีเขา
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาเดี๋ยวสิ้นเดือนพี่โอนให้นะฮะเราจบกันง่ายๆตรงนี้
อ่าอ่า
วาย
ครับผมเรียกว่าเป็นแรงหนับหนุน
ดีดีชัดเจน
ครับผม
นะฮะเอาตรงนี้ดีกว่าครับเขาบอกว่าเขาขอคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
ฟัง
ขอพี่เหรอ
อย่าขอฟัง
ขอพี่เหรอ
เขาขอฟังเพลง
ใช่
ขอพี่คือขอฟังเพลง
อ๋อขอ
ขอฟัง
ให้พี่เปิด
ฟัง
เพลงคืนนี้อยากได้กี่ครั้งของน้องชิน
สาม สาม
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปบอกสิ
น้อยไปพี่
อ๋อ
ชื่อเพลงไม่ได้ถาม
ช่วงนี้มวลน้ำมันมาแล้วไงกลัวว่ามันจะทะลัก
อ๋อ อืมอืมมัน
ก็เลย
เขาบอกว่า
กระชอกนะมันกระชอก
ออกมาก่อน ครับ
มันกระชอกเมื่อกี้พี่เดินมา
ใช่
เขาบอกว่าเขาชอบชอบท่าเต้นมากน้องชินเต้นได้
กระชอกหมดเลย
อ๋อ
สะใจมาก
ใช่
อืม
ใช่งั้นเราก็ต้องจัด
นะแดนมันมาก
ครับ
ให้ดีกว่า
เอ้ยถ้ามาทรงนี้เดี๋ยวขอกระซิบเลยเพราะเมื่อวานผม
ยังไงฮะ
ทำไมครับ
เพิ่งเจอชิน
อืม
เออ
เอาเป็นไงฮะ
อ๋อ
อยากจะบอกคุณผู้ชมนะฮะ
ไปเห็นชินกำลังเต้นท่านี้อยู่
ไม่ใช่ฮะได้ข่าวใหม่มา
ครับ
ว่า
ชินครับ
ครับ
ชินครับ
ไม่สูงขึ้นเลยนะฮะ
เอา
เตี้ยเหมือนเดิมว่ะไม่ใช่ไม่ใช่ชิน
มันเป็นอย่างนั้นอยู่เขาโตเต็มวัยแล้วครับได้ประมาณนั้นฮะ
ครับผม โทษโทษโทษ
ครับผม
ชินกำลังจะมีเพลงใหม่ออกมา
เพลงใหม่ครับชื่อว่า
ซึ่งเขายังไม่บอกฮะแต่ว่ากลิ่นเพลงนี่แดนอารมณ์แบบไม่แพ้คืนนี้อยากได้กี่ครั้งที่ขอมานี้เลย
อ๋อ
คือตืดมาก
อ๋อ
ใช่
ตืดตืด
ใช้ได้เลยทีเดียว
แต่ต้องผ่านซิงเกิลตัวที่เขาบอกไปก่อนแหละ
ครับอีกนานอ่ะมาพูดเฉยๆ
นะก็รอกันไปเอาให้เหงือกแห้งไปก่อน
คือระหว่างรออยู่
ครับผม
คือ
อืม
ก็
คือไม่ใช่หรอกคือคืออยากโชว์ว่าเจอชินมา
เอออะไรเงี้ย
เออคืออยากโชว์เฮ้ย
แค่นี้
ใช่
เฮ้ยผู้ชมทางบ้านครับผมรู้จักชินนะครับชินชินวุฒินี่
ใช่ นี่เขา
รู้จักครับ
เพื่อนชินชินวุฒิ
เขาคุยกับผมนะเออ
เอ
ว่า
ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
อ
เอาละนะครับ
แล้วชินเขาจะรู้ไหมมามาหลอกด่าเขาในรายการ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออแล้วชินไม่ถือตัวด้วยนะตอนคุยด้วยอ่ะ แต่ว่าเขาแค่เขาแค่เอาเท้าวางบนหัวผมเวลาคุยด้วย
พอแล้ว คือเขาอยากแค่ฟังเพลงแล้วงั้นเราไปส่งไปฟังเพลงนี้ดีกว่านะครับ
ครับ กับช่วงนี้ฮะ เอส เอ็ม เอส Request ครับ
ครับ คืนนี้อยากได้กี่ครั้งของน้องชินชินวุฒิครับ
สามเย่
สี่
ห้า
สี่
ไม่เปิดไหมเนี่ย